สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่าน
อืม ปลาเซ่บ่วะ มีปลาของวะ เราซื้อมาแต่บ้านนอนเคียง
ประหยัดกันด้วยนะไฟอ่ะ ใครเปิดพัดลมไหมน่ะ ใครเปิดพัดลม ปูปูบอลนั้นแล้วจะไปกินบอลนั้นเออ สบายดียามแลงอุ้ยบีทาเกนไข่
นะเอาออกแล้วจักรจันทร์นะ ฮะ
ฮะ
เอาออกแล้ว
อ่าดึงมาออกได้จะไปทางไหนเลย
นี่บอในตู้นี่บอ น้ำพริกนี่เขาจะเอาไปเบิดแล้ว
เรืออีซุย
ตัวนี้ฮะอันนี้น้อยตัวนี้ ล้างก่อน
<coughs>
เรืออีซุยแล้วก็เจเหล่เจนอก
เจ๊แหล่แม่บักแฝดนะ อันนี้คือกับข้าวใช่ไหม เพลียแหงปวดหัว ขึ้นไปแล้วก็อาบน้ำ นอนสลบ
โอ้เป็นกะปิเอา
ปิดพัดลมก่อน สงสัยมื้ออื่นนี่สงสัยได้รับข่าวดี สงสัยพรุ่งนี้จะได้รับข่าวดี ค่าไฟกำลังจะมา แล้วอยากจะบอกว่าคูณสองด้วยนะจ๊ะ
ตกใจกันเมื่อทุกคนค่ะ
อืม
มันงงนะ
นั่นแหละ
อนาสุรินน่ะ แปดร้อยไม่พันเก้า
ตาย
เรื่อยนั่นค่ะเราเดือนเดือนเราจ่ายเราจ่ายแปดร้อย
ทำไมการไฟฟ้า
ของผู้บ่าวโน่นนั่น ครับค่าเปิดแอร์นะสามพันแปด
ผู้บ่าว
นี่คือ
ใคร อย่างมึงนี่นะ
คนเดิมนั่นแหละ
เอามาค่ะ มากินเร็วๆ
ให้เรียกว่ายังไงอะเปล่า
หนังหน้าอย่างมึงมีผู้บ่าว เอาไปไว้เด้อปลาแดงเด้อไว้ตามเด้อ
มันเรียกผู้บ่าวเรียกว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปืนออกมา โฮบบายโฮบบาย จักรจันทร์ตัวเป็นๆร้องแอดแอดออดแอดอยู่
ยังอันนี้
คุณพี่คุณพี่คอมเมนต์ถามหนูว่า สั่งจากไหน เอ่อถามเรื่องอะไรฮะ ถามเรื่องผ้าถุงใช่ไหม
ไงล่ะ
นะ
กินข้าวเลยเด็กๆเร็ว
เดี๋ยวเขากินข้าวแล้ว
ถามเรื่องสินแมนบอคุณพี่
มาก่อน
สินนะบ่ได้อืดอยู่ใน TikTok นะคุณพี่เอ้ย
เอ๊ะ
พื้นละเศร้าบาท
ข่าวยาย
ยังขึ้นนะครับ
ตวน
เอาถุง
กินข้าวแล้วมึงสิไปต่อบ่
ต่อไฟ
เอาต่อไฟเหรอ
โอ้ยสิยากหยังนี่นะเอาดอกไฟนะขึ้นไป ดอกไฟกูก็มีกูก็ได้ว่าสู้เลิกแล้วได้
บริษัทที่
มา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 กินข้าวนี่ตวน มากินข้าวนี่เอาแห้งนี่
กูได้หมื่นสิบหายมา กูประกาศเลย
ของงานที่อาเขาสั่นงานนะ
ครับ โอ้โห
มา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 
ข้าวครับผมไปข้าว
มากินตรวจมึงอย่าว่าบอกมึงอย่าว่าว่ากิน
มามาวันแรกมากินในจักรจันทร์เลย
กินข้าวบ่แซ่บกูจะกินน้ำมันจะ
อะไรนี่นะตัวเป็นนี่บ่
สบายดีพี่
เป็นๆนี่แหละอร่อย
สวัสดีครับ
น้อง
ค่ะ
ครั้งแรกพ่อน้องเทศจะกินจักรจันทร์ร้องอับอับ
มันต้องติดขีดคานเลย
เอ้า
อืม
พอบ่แข่งกินบ่เป็นบ่
เขากินกับผักกระโดดอย่างนี้
สบายดี ต้องห่อนะพี่
ห่อค่ะ
เดี๋ยว
นก
บ่
จะทำให้ดูลุงเทน
ถ้ากินสุกแล้วมันไม่อร่อย
เออเฮ้ยกูเห็นเขาเห็นนี่แหละกูบ่เคยกินจะเกลียดดอกมันเกิดกูกะ
อ๋อ บ่
ห่อแบบนี้นะ
กินกับแจ่วค่ะ
ตวนเขากินอย่างนี้
อืม
ดูเฮ้ย
ไม่ได้ทารุณสัตว์นะทุกคนมันคืออาหาร
มาซิม
ก็จะขยับไม่กิน
จะได้มันหอมกินมันก่อน
มานำสองคนนี่บ่
อันนี้ตัวเมียนี่
นี่ลุงเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
นั่งลงนะทอดหมูน่ะ
มามา
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ มามา
นางสาวงาม
ไหนพี่เต้นไหน
กินข้าวค่ะ
กินข้าวกับน้องน้ำนะคะ
ก็เลยกินหอมบัวอ่ะ
อย่างที่อย่างที่พูดกันนั่นแหละ
มันกันหน่อยก็บอก
ทุกคนน้องน้ำนี่โตขึ้นมาจะให้ตัดดัดฟันไม่ดัดไม่ได้
เย็น
เพราะว่ามันเหยิน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำงานแล้ว
เออมันเสื้อแนวมันมีไง
อายขาว
อืมพระได้จังหวะใหญ่มากเพราะว่าแขวมันจะ
บ่เห็นตี
คล้ายๆอันนั้น
บ่เห็นตีกันหา
นะฮะเออว่า
มามาซิม มา
อะไรนะ
มากินข้าวกินเลย
กินแล้วก็
แล้วมี เอฟ ซี บอกว่า
กินกินกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวซ้ำ
อยากให้ย้ายมาอยู่ลาว
เดี๋ยวไม่บอกซิมก่อนนะ
อยากให้ย้ายมาอยู่ลาวแบบว่า
ดีพี่น้อง
อยู่ลาวก็มีรายได้อยู่ไทยแล้วลำบากกว่ากัน
ๆแกงยังเฮ้ย
เป็นยอด
จะให้ฟัง
เกิน
เออ
รายได้อีหยัง
ยอดหมกข้าวพอเลย
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีบ่ส่งให้กินก็บ่ได้กิน
<coughs> บ่ได้มีรายได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมอยากเข้าแล้วเหรอ
ค่ารถมาหับค่ารถไปหับลูกกับขั้นพ่อ
อยากมันร้อนแน่นอนมันร้อนแน่นอน
นี่บอลลู
กับแม่อยู่เมืองนอกบ่ส่งกะ
รับไปแล้วลูก
มันร้อนแน่นอน
แท็กสิเป็นจังได๋ล่ะเฮาก็ได้
มันก็ทนเนาะเขาตู้เย็นมันก็ยัง
ว่า
มันเก่งเลย
ไม่พูดอะไรกันนะเล่นบอก
เออตั้งแต่
บ้านเล่นมาก
อืม บอล
แซ่บแล้วจูกูซิมเบิ่งอันยอดข้าว
ลุง
เพื่อบอกว่า
อืม
พรุ่งนี้ไปเอารถ
ส่วน
รถเข็น
กูเข้าใจวันแกงหน่อไม้เดี๋ยวมึงเอ้ย
ไปเอาข้าว
เออก็คือแกงหน่อไม้นี่เฮ้ยแซ่บ
กระสอบทางขึ้นบันไดกระสอบเดียวกระสอบสีดำ พระเจ้า <coughs> มันจะเป็นได้สีเหลือง
ที่ไหนที่บ้าน
มันยังเอา
ทางขึ้นบันได ลงมาหูอื่นนะ
ใครอ่ะ
เมียบอกมันได้ตัว
อืม
อืม
ได้บาทพี่บาท
น้อย
ฮะ ได้บาทพี่บาทเลย
ลูกบอก
นอน
เฮ้ย
ไอ้นั่นน่ะ
เอ๊ะ
เก็บนอนไปน่ะ
เอ๊ะ
กินข้าวละ
ไป
เฮ้ยเขามีเลี้ยง
กินข้าวเฮ้ย
มีเก็บเขาเยอะเลย
คือบอกเขาเขาห้า
แกง ยอดข้าว
มันไม่
คน
เขานั่นมีละลาย ไป
เออไป
ฉันมีโทรใหม่นะ ตอนเราว่าลูกโทรเดียว
พอยังเยี่ยงบ่
โลไป
เรา
กินข้าว
ตัวเดียว อยู่วังเด้เดียวมา
ไปดู
บ่อยู่วังไหน
เขาไปเรียนตะโชมเขาวัดโชมจะบอก
เออ
เขาไปเรียนเรียนตะดมอะไร
หูจังเงินเสียหายลูก
เรียนเสียห่าง
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ ลุงเวียง
กินข้าวเด้อ
เฮ็ดบาทพี่บาท
อยู่เรือนเฮา
ลุงน้ำไปแล้ว
ลุงเตี้ยลุงนุกลงโตเดียวหันอยู่หัน เรียนบุญน่ะ อือ
เจ๊
เรียนลุงหันนั่น
เฮ้ย
ชอบมึงก่อน เขาในกลางบ้านนะลูกแถวแถวอันชาลานั่นแหละ
เขาไปนำหมกซาลานี่ในกลางบ้านนั่นนะคะแล้ว
เอาไปก่อน
ออกมาเด้อน้อย
เตี้ยเขาแต่เฮิงเลย
มามาเด้อ
เบิดมือ
โอเค
เขาไปเลยค่ะเขาโปเดียวมาลงน้ำเขาแล้วการลุงอยู่หัน แล้วก็ลุงเตี้ยลุงหัง
แซ่บ
เขาแข้ง อืม
หมูอ่ะ
อาโบ โอ้ย
ทำไม
มาบู
บักน้อยหน่อยนี่
ไปไหนเฮ้ย
เพิ่นเมื่อกินข้าวบ่ได้เพิ่นเมื่อเนี่ย
มันกินเขาเด้นี่เป็นทอนอย่างนี้ กินเขาแล้ว
เนาะเนี่ยแห้งคนเดียว
ขาเขาจะนอน
โอ้ย ห่อนเลย
ลองไปมันก็ยังหยดแตกมืออื่นนะ นั่นแหละ
อืม
อ่าได้เลยงู
มือ
ใช้ไปรับเอานี้ ลูกชายไปได้มา
มาประเภทแห่งหนังใส่บนมือ
ใช่แล้วมันไปใช่ละ
มันอยู่ใน
อืม สายมันเข้าทางใด เหี้ยอะไรเข้าไปเลยพี่น้องเมื่อกี้นะมีอัน เขาเจ้ามา คุยเรื่องเวียกเขาเจ้าธุรกิจเขาเจ้าก็เลย ตัดคลิปไป เนาะ ที่มี เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ว่าให้แม่น้องเทนหรือว่า พวกหลานมาอยู่ลาวโน่นนี่นั่นนะ มาบ่ได้ดอกพี่น้อง เนาะสภาพการเป็นอยู่ก็น่าสิเห็นอยู่เนาะ มีรายได้ซะโอ้ยมีรายได้หม้องใดเด้ เนาะ <sighs> คันสิเว้าก็บ่มีไผเชื่อ ส่วนมากถ้าเว้าความจริงน่ะบ่มีคนเชื่อดอก คันเว้าเรื่องขี้ตั๋วน่ะ เออ เขาเชื่ออยู่ว่า รายได้ดี รวย แบบนี้นะ เขาเชื่ออยู่ เนาะ ก็กินข้าวกันอิ่มแล้วพี่น้อง ก็สิแยกย้ายบาดนี้ก็เลย ขอบคุณทุกกำลังใจ บ้านสีเขียวก็กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง พรุ่งนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เหลืออีกห้ามื้อ ไววาเนาะ วันเวลาผ่านไปไวซะเหลือเกิน จวดจาดฟาดบึ้ม ไวโพดโพ